สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะอยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้เหมือนเดิมนะครับก็พี่ๆครับ ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆมารองรับให้สำหรับคนที่รายได้น้อยและก็ไม่มีเครดิตเยอะมากนะฮะเพราะว่าสำหรับตรงนี้ทำไมถึงต้องพูดแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดอย่างคนที่มีเครดิตเนี่ยคือเขาฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ว่าเขาจะรายได้เยอะรายได้มากนะฮะหรือว่าอาจจะรายได้น้อยก็สามารถออกรถกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้อย่างเช่นเจ้าคันนี้นะฮะ ISUZU D-MAX นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้สี่ประตูตัวเตี้ยครับ ทรงซิ่งเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถบ้านนะครับคันนี้เป็นรถบ้านรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมนงจมน้ำไม่มีอยู่แล้วนะฮะรับประกันได้เลยว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษามาอย่างดีตรงเนี้ยที่สามารถพูดได้แบบนี้เพราะว่าทางร้านเรามีการตรวจสอบมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับสวยมากนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับอย่างรถบ้านเนี่ย อันเนี้ยคุณลูกค้าน่าจะ happy very much กันเยอะ นะฮะเครื่องก็เดิมๆแบบนี้เลยเดี๋ยวฟังเสียงตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับจะได้เช็คในเรื่องตัวรายละเอียดเครื่องยนต์ไปในตัวด้วย เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบนะ test กำลังอัดอะไรอย่างเงี้ย test กำลังกำลังอัดอะไรเงี้ยให้ดูอ่ะส่วนใหญ่ชอบนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยเราก็สามารถทำเองที่บ้านได้นะครับ เนี่ยเสียงเครื่องยนต์อย่างแรกเราก็ต้องดูก่อนเลยนะฮะมีเสียงปก มีเสียงผิดปกติไหมอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ Isuzu มันดีอย่างฝาเครื่องเนี่ยมันแกะได้ มันไม่มีน็อตอะไรมายึดเพราะนั้นเราจะดูพวกแบบอย่างฝาเครื่องด้านบนพวกแบบอย่างสายต่อวาล์วอะไรพวกนี้สบายเลยนะฮะแต่ตัวเนี้ย เอ บี เอส มันไม่มีนะครับเป็นตัวระบบเบรกแบบธรรมดาแล้วก็จุดหนึ่งก็คือจะเป็นตัวอันนี้สายเนี่ยวัด boost นะฮะเนี่ยสายตัวเนี้ยวัด boost เนี่ย หรือว่า air flow เนี่ย เป็นปริมาณอากาศนะฮะก็คือเชื่อมต่อตัวกรองอากาศนะครับแต่ถ้าเกิดวัดวัด boost เนี่ยวัดความดันอากาศอ่าประมาณนี้ ดึงออกมาได้เลยนะฮะไม่กลัวอยู่แล้วงานนี้ สอยเลยสอยได้สอยเลยคันนี้ ก็สำหรับตัวเครื่องนะครับเราก็มีรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลแล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปี เนี่ยพี่ๆได้แบบนี้เลยฮะ คือมันสามารถตรวจสอบได้หรือว่าเอาแบบอย่างที่อันบอกก็ได้นะฮะเอามือไปอุงไว้นะครับสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิก็ว่ากันไปคือถ้าเกิดอย่างปัจจุบันตอนเนี้ยโครงสร้างตัวรถอะคือมันดูง่ายมากนะ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่อันมีรถ ที่ลูกค้าเอามา turn แล้วก็สภาพมันอาจจะมีการทำมาแต่จะเอามารีวิวให้ดูแต่ตอนนี้ยังไม่มีจริงๆนะฮะเนี่ยอย่างแบบนี้รถบ้านนะครับรถบ้านเลยเราได้สอบถามซักประวัติกับเจ้าของเก่าแบบโดยตรงสอง ดูรายละเอียดกับตัวรถไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสวยครับคันนี้ซื้อได้นะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งคือฟรีดาวน์ด้วยขับฟรีอีกสามเดือนพงเพจอะไรพวกนี้คือครบหมดต่อไปเนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันต่อนะฮะ สีเนี่ยสวยเลยนะครับไม่มีด่างนะขาวเนี่ยถ้าเกิดอย่างเรามองด้วยแบบตาเปล่านะฮะเราก็ลองแบ่งดูว่าในเรื่องตัวความสม่ำเสมอของตัวสีเนี่ยคือมันเป็นยังไงนะฮะถ้าเกิดมันเนียนขาว super white แบบนี้ตลอดทั้งคันเนี่ยโอ้โหรับประกันเลยฮะสวยแน่นอนแต่ของเราส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นแบบนี้ซะเยอะนะครับซึ่ง อ่า feeling เนี่ยมันจะแตกต่างเหมือนอ่ามันจะไม่เหมือนกับตัวรถเก๋งรถเก๋งอ่ะมิติตัวรถคือมันจะเตี้ยแต่ตัวนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเส้นสายของตัวรถเนี่ยคือมันเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างรถเก๋งเนี่ยเส้นสายตัวรถมันไม่ได้เยอะแบบเหมือนกับตัวรถกระบะแบบนี้นะครับ ส่วนตัวล้อนี่ใส่เป็นล้อเวลนะฮะ แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นตัวยางปีสิบเก้านะฮะสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปดนะครับ สวยเลยนะฮะข้างหน้านี่สี่นิ้วสอดนะครับ ISUZU เนี่ยไม่ต้องกดลงเยอะเพราะว่าการใช้งานมันจะได้ไม่ต้องลำบากด้วยนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะฮะสติกเกอร์คาดด้านข้าง คิ้วกันศาสตร์นะฮะเสาอากาศก็จะเป็นแบบตัว เส้นธรรมดาแบบนี้นะครับ ยุคโบราณเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวเตี้ยเนี่ยจะเอาเป็นแบบตัวคีบฉลามเนี่ยถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยนิยมทำกันนะครับแล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นตัวด้านใน คันนี้เลขไมล์อยู่หลักหมื่นโลนะฮะ น่าจะประมาณสามหมื่นนะครับ สามหมื่นสี่พันโลอ่าโอเค ภายในก็สำหรับตัว S เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากเพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ส่วนใหญ่ ISUZU เราจะเห็นกับตัวเริ่มต้นเนี่ยเยอะเพราะว่าเขาจะไปใส่ option เองไปใส่จอ touch screen เองนะฮะซึ่งถ้าเกิดอย่างราคาที่เราทำเองคือมันจะถูกกว่ามากอยู่แล้วนะครับ จะประหยัดในเรื่องตัวค่าใช้จ่ายไปกว่าเดิมได้เยอะนะฮะ เบาะผ้านะครับก็จะประมาณนี้พื้นที่ด้านในกว้างคงกว้างขวางนะฮะ หลังคานี่ขัดสีให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวซอกหัวเก๋งมันจะเป็นเรียงระนาบแบบนี้ รอยเม็ดอาร์คนี่กลมคมสวยเลยนะฮะเห็นอย่างชัดเจนเว้นระยะช่องไฟสวยงาม เว้นระยะช่องไฟสวยงาม แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีการใส่กล่องโหลดไว้นะฮะรถเนี่ยคือมันจะเตี้ยมากไม่ได้นะครับถามว่าเตี้ยมันสวยไหมมันก็สวยแต่การใช้งานมันอาจจะลำบากนิดนึงถ้าเกิดอย่างสามสอดสองสอดมันใช้งานเนี่ยคือมันจะกระแทกนะฮะเพราะว่าอะไรช่วงเว้นระยะระหว่างตัวคัสซีกับตัวเพลาเนี่ยคือมันจะชิดกันเกินไปนะฮะนึกภาพออกใช่ไหมครับถ้าเกิดอย่างพี่ๆที่แต่งรถมาอันนี้น่าจะนึกภาพมันออกช่วงระยะชักเนี่ยคือมันน้อยแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ช่วงระยะชักมันเยอะเราก็สามารถให้คนนั่งแบบเต็มพิกัด ภายในห้องโดยสารได้เลยแล้วก็ขนคงขนของใส่ตัวกระบะท้ายอะไรพวกนี้ได้นะฮะแม็กลายนี้ไม่ชอบเปลี่ยนลายอื่นได้นะครับ ไม่ได้มาซีเรียสอะไรกับตัวล้อแม็กอยู่แล้วขอให้ บอกมาคำเดียวว่าชอบคันนี้ ก็เดี๋ยวเราจัดให้นะครับสำหรับตัวราคาเนี่ย ตัวเนี้ยถือว่าถูกมากนะฮะเราดูกันในตลาดหลักสากลเลยนะครับของออนไลน์นะรถยนต์มือสองคือถูกแล้วไม่ว่าอะไร สภาพรถดีด้วย เกินจริงเกินไปไหมไม่เกินนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราดูในคลิปรถเป็นแบบไหนมาดูรถตัวจริงที่ร้านรถเป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับฝาท้ายเดิม ไม่ใช่เป็นตัวสติ๊กเกอร์นะฮะเป็นตัวโลโก้นะครับ แล้วก็ตัวคุมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติไฟเบรกรุ่นสามก็อยู่ตรงหัวเก๋งนะฮะ ส่วนแม็กไลเนอร์เนี่ย ตรงนี้ก็ลงน้ำยาดำให้เรียบร้อย ตัวเตี้ยเนี่ยจะมีเป็นตะขอเกี่ยวเชือกไว้ให้นะฮะเนี่ยแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มุมนะฮะฝั่งละสองรูด้วยกันนะครับแม็กไลเนอร์เดิมเลยนะฮะสวยกริบนะครับ ด้านทงด้านท้ายรถไม่เคยมีการโดนชนมาอยู่แล้วแน่นอน กล้าการันตี confirm ได้เลยก็ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะนะครับความจำเป็นในการใช้รถเนี่ย ช่วงนี้มันเข้าฤดูร้อนแล้วมันจบแล้ว หรือว่าดูจากที่อ่านรีวิวก็ได้เหงื่อแตกแล้ว ร้อนมากนะครับ หรือไม่งั้นอย่างที่มันออกข่าวเนี่ยพวกแบบอย่าง พี เอ็ม สองจุดหก สองจุดห้า อะไรพวกนี้ เรามีรถใช้งานเป็นของตัวเราเองเนี่ยซึ่งมันเป็นอะไรที่ได้เปรียบกว่าถูกต้องใช่ไหมฮะ บางคนอาจจะเดินทางกลับบ้านบ่อยบางคนอาจจะเดินทางไปนู่นไปนั่นไปนี่บ่อยเพราะนั้นเนี่ยรถถ้าเกิดมันเป็นของเราเองแล้วมันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะสบายใจในเรื่องตัวการใช้งานมากขึ้นนะฮะคันนี้ตัวรถปีสิบเก้า ราคานะฮะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ย้ำนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เขาเนี่ยให้แบบนี้ถ้าเกิดดูคลิปนี้มาหนึ่งจองสามร้อยนะฮะจะไฟแนนซ์ผ่านจะไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองเต็มจำนวนสองฟรีจัดโอนให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสามฟรีภาษีและพรบสี่ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้นเลยแต่ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าเครดิตดีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหนึ่งปีนะครับแม็กใหม่ยางใหม่จัดทรงรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโล แล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีนะฮะ เพราะนั้นมีอะไรสนใจ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้นะฮะสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ